สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห นึกว่าใครที่ไหน พี่ณภัสสรกับพี่สมชายนี่เอง เป็นไงพี่ รอบนี้มีอะไรโชว์เราบ้างเนี่ย ต้นมันหรือไอยูคาเนี่ยพี่
ไม่ใช่ไม้ไผ่
ไม่ <laughs> แล้วมันลอยอะไรเนี่ย โบโบเบเบหรือยังไงพี่
ขุดไปแล้วครับขุดดูไปแล้ว
เหรอ ลองดู
ตัดท่อนพันธุ์ไปปลูกค่ะ เนี่ย
อ๋อ ให้พี่อธิบายหนึ่งแปลงเนี่ยคือเป็นพันธุ์อะไรแล้วกี่ไร่
แปลงนี้นะคะมี5ไร่ค่ะ
ครับ
5ไร่เกษตร
KU50
KU50 ค่ะ
KU50
ครับ
ค่ะ
เราปลูกเพื่อเอาเป็นท่อนพันธุ์
ใช่
ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์
ใช่ค่ะ
ไปแปลงตัวเองหรือไปขาย
ไปขอเขามาแล้วก็เอามาชำเป็นไปปลูกเป็นท่อน
อ๋อ แต่มันติดแรงมากนะปีเนี้ย
ครับ
ของพี่ข้ามได้เหรอ
ก็อย่างที่เห็นแหละครับ
<laughs> ก็ใบยังพอเหลืออยู่นะ แล้วเรามาปลูกมันกี่รุ่นแล้ว
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2ค่ะ
รุ่นที่สอง เราเน้นเอาขยายพันธุ์ก่อนเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มาปลูกของตัวเองไม่ได้ขาย
ใช่ ไม่ค่ะ
อ๋อ แล้วรอบแรกมันเป็นยังไงพี่ มันสูงแบบนี้ไหม
ไม่อะค่ะ
<laughs> มันยังไงพี่มันสูงขนาดไหน
ประมาณ ดูแปลงข้างเลยค่ะนะ อย่างนั้นเลย
อุ้ยโหโหดร้าย
อย่างนั้นเลย
เหรอ ว่าเพื่อนบ้านอีกแล้ว
ปีที่แล้วเป็นอย่างนั้นเลย
มันไม่พ้นหัวเลยนะ
ใช่ ปีที่แล้วเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
เหรอเดี๋ยวพี่สมชายพี่ธรรมสอนเข้าแปลงหน่อยครับเดี๋ยวผมจะดูว่าสูงขนาดไหนเอาตรงนั้นก็ได้ครับ ไป ที่บอกว่านึกว่ากิ่งไผ่อะนะ โอ้โห เอา FC ดู ดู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  พี่ชูมือนั่นไง โอ้โหคนละเรื่องกับปีที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เหรอแล้ว ไอปีที่แล้วกับปีนี้มันต่างกันยังไงพี่ที่พี่ปลูกแล้วมันเป็นทรงเนี่ย
ปีที่แล้วนี่มันจะแรงตั้งแต่ต้นปีใช่ไหม เวลาเราปลูกอะ แต่ปีนี้ต้นปีมันไม่แรง มันจะมาช่วงประมาณเดือน ปกติปลูกมันต้นฝนเนาะ อันนี้มันแปลงนี้เขาเรียกมันต้นฝน
ต้นฝน
ใช่ มันจะปลูกช่วงเดือนมีนา
มีนาพฤศจิกาก็ประมาณ9 เดือน
ใช่ 9 เดือน
ตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
แต่ปีที่แล้วมันไม่ได้ปลูกมีนา
ก็ ปีที่แล้วก็ปลูกมีนาแต่มันไม่มีฝนช่วยไงคะ
แต่ไม่มีฝนช่วย โอ้ ใส่ปุ๋ยอะไรไปบ้าง
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยสูตร
16-88
16-88อ่ะหน้าสูงเข้าไว้ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็
ฉีด
ก่อนปลูกรองพื้นด้วยไออะไร แถวนี้เขาเรียกขี้อ้อยเนาะ
ขี้เค้ก
ขี้เค้ก
เค้กอ้อย
อ่ะขี้เค้กวันเกิด
ใส่ไป3 รถ 6 ล้อ
3 รถ 6 ล้อ
10 ล้ออ๋อ 3 รถ 10 ล้อ
เอา10 ล้อ ต่อ5 ไร่ของเราเนี่ยนะ
ใช่
อ๋ออ่ะ หลังจากที่ปลูกไปแล้วดูแลยังไงต่อพี่
ก็ 25 วันเบิก
เบิกอะไรเบิกเงินเลย
แล้วก็ เบิกแล้วออกแล้วก็มาเก็บวัชพืชแล้วก็
อ่ะ
หว่านปุ๋ยกบเลย
หว่านปุ๋ยกบเลย
ใช่
จบ
จบพอมาได้สัก3 เดือน ช่วงหว่านปุ๋ยกบเสร็จแล้วเราก็ทิ้งช่วงไปประมาณสัก1 เดือน
1 เดือน
แล้วก็ มาฉีดฮอร์โมนเนาะ
ฮอร์โมน
ใช่
กระหน่ำตัวไหนเข้าไปบ้างฮอร์โมนเราเนี่ย
โอ้อะไรนะ
จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว RI9
อ่า
เอาขวดให้หน่อยจำชื่อไม่ได้ RI9
นี่
นี่ครับโอ้โห
ตัวนี้ค่ะ
เจ้าของ RI9 ตัวนี้
ใช่
อ๋อตัวเดียว
ใช่
ผสมกับ อะไรนะ
ผสมกับตัวไหนอีกจำชื่อไม่ได้
ตัวนี้อีก
เทอร์โบแพนเอา
เทอร์โบแพน
ค่ะเทอร์โบแพน
เป็นไง หลังจากฉีดไปแล้วมันรู้สึกยังไงพี่
ฉีด3 รอบ
ฉีด3 รอบเลยเหรอ
ครับ
แล้วมันเป็นไงพี่มันยังไง
ก็ สูงครับ
มันสูง
สูงขึ้น
มันสูงแบบนี้
ครับ
<laughs> คือมันโตเร็วว่างั้นเถอะ
สูงขึ้นตั้งแต่5 เดือน
เราฉีดตอน3 เดือน
ครับ
ไอ้ที่ฉีดที่พี่บอกว่ามันโตช้าเหรอ
ไม่ที่ฉีดอะที่ฉีดนี่ก็คือ
จะเร่งให้มันท่วมหญ้าครับ
ตอนแรก
อ๋อให้มันหนีหญ้า
ครับ
ใช่ถ้าเราไม่เร่งตัวนี้นะ
อืม อืม
4 เดือน
อืม
หญ้าท่วมแล้ว
อ๋อคือเราไม่เคยทำอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
เราต้องมาทำรุ่นหญ้าอีกรอบที่ 2
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อก็จะเปลืองเราอีก
ครับ
ใช่
ตัวนี้จะช่วยเร่งให้ต้นมันเนี่ย
อ๋อ เออ
มันคุม
มันคุมหญ้าได้เร็วขึ้น
แล้วใบมันใหญ่
โตเร็วขึ้นใบมันใหญ่
ครับ
ใช่
เราจะ
เหมือน
ช่วยให้เรา ไม่ต้องเสียเวลากำจัดหญ้าอีก
เนี่ย พูดง่ายๆหนึ่งใบ
อ๋อ
ปั๊บมิดเลย
<laughs> มิดหน้า
ใช่
เหมือนแปลงที่เรานู่นเคยไปถ่ายใช่ไหม
ใช่อย่างนั้นเลย
ใบเดียวมิดหน้าเลย
ใช่
โอ้แล้วพอพี่ฉีดเดือนที่3ปุ๊บอ่ะมันใหญ่โตเร็วมันขนาดไหนกี่วันหรือกี่ยังไง ที่เรารู้สึกได้มันเฮ้ยมันพุ่งเลย
มันพุ่งเลยครับมันคุมร่องได้เลย
เหรอ
ครับ
ใช่
ภายใน
รอบที่สี่ผมว่าจะฉีดแต่ผมเข้าไม่ได้
เดือนหนึ่ง รอบที่4หมายถึงว่าพี่ฉีดทุกกี่วัน
ทุก20 วัน
20 วัน
ใช่ค่ะ
ฉีดครั้งหนึ่ง
ใช่
ฉีดได้3 ครั้ง
ใช่
เข้าแปลงไม่ได้จ้อย
เข้าไม่ได้ผมว่าจะมาฉีดระเบิดหัวอีก
ไม่
<laughs> จะระเบิดไม่ไหวแล้วหัวเพราะเดินเข้าแปลงไม่ได้
<laughs> ผมเข้าไปไม่ได้
เหรอ
ปลายเป้เข้าไม่ได้ละ
โอ้
ก็เลยปล่อยเลย
ซึ่งแปลงที่พี่เคยทำมา เราไม่ได้ฉีดตัวเนี้ยมันก็ไม่โตเรารู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ต้องมาเก็บหญ้ารอบสอง
ใช่
ใช่
รอบสองก็เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ด้วย
พื้นจะไม่เป็นอย่างนี้
เหรอ
ครับ
อ่ะเปรียบเทียบใส่กันนะคะ
ไหน อันนู้นแปลงใครอ่ะ
ก็ของเรานี่แหละ
อ๋อ แล้วทำไมอ่ะแปลงนั้นเป็นไง
แปลงนั้นมัน พอเราช่วงที่เราฉีดใช่ไหม ฝนตก มันไม่ได้ผลไง
อ๋อ คือเราฉีดปุ๊บฝนตก
ใช่
ฮอร์โมนเราไปจ้อย
ใช่แปลงนี้ก็คือเราฉีดแล้วฝนมันไม่ตกมา
แล้ว มันเลยปี๊ดเลย
ล้าง ตัวนี้ไงคะ
อ๋อ
เปรียบเทียบใส่กันง่าย
ง่ายๆคือแปลงเราเองไม่ต้องไปเทียบกับใคร
ๆใช่
ก็โตคนละเรื่องเลยนะแถมหญ้าฝั่งนั้นหญ้าเยอะด้วย
ครับ
แล้วตอนนี้อายุ9 เดือน
9 เดือนกว่า
เข้าเดือน
ผมว่าสูงที่สุดในหมู่บ้านแล้วล่ะตอนนี้
อันนี้ฝั่งนี้ยังแค่นี้นะ
เหรอ
ฝั่งนู้น
จะล้มแล้วครับ
เหรอ
ครับ
โอ้แต่เราคงไม่มุดไปเยอะโอ้โหตั้ง 5 ไร่
โอ้ยมันมีหัวงานเดินอ้อมได้เลย
อ๋อเราอ้อมไปดูข้างหลังได้
ใช่ ฝั่งนู้น สูงลำใหญ่นี่
จะโดน ยาอ้อยเขาด้วย
อ๋อฝั่งนู้นเขามียาอ้อย
จะล้างด้วย
เนี่ย
เหรอโอ้อย่างนี้ใหญ่ขนาดนี้ก็ขายท่อนพันติรออะไร
พี่พูดจริงๆเดี๋ยวนี้คนมาขอท่อนพันธุ์เยอะ
เหรอ
แต่ยังไม่ได้ให้เพราะว่าของเรายังไม่ได้ลงนา
อ๋อให้เราเหลือก่อนเนาะ
ใช่
แสดงว่าเขาเห็นต้นพันธุ์เราเนี่ยสูงสวยงามสมบูรณ์นี่ใบยังไม่ทิ้งใบหมดเลยนะ
ครับแล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรคด้วยใครๆก็จะ
เหรอ
ใช่ตัวนี้มันแถวนี้อ่ะ
ข้างๆทั้งหมดเนี่ยเป็นโรคหมดแล้ว
เหรอ
เป็นใบหยิกหมดแล้ว
พันธุ์อะไรอ่ะ
อันนี้ก็พัน89ผสมด้วย
อ๋อข้างๆเรา89แล้วของเราพันธุ์อะไรพี่
พัน KU50 ครับ
KU50 อ๋อตัวนี้เขาก็ต้านทานพอสมควรอยู่นะ แล้วมันสูงขนาดนี้มันมีหัวหรือเปล่าพี่ <laughs> เห็นบอกบางคนต้นใหญ่หัวเล็ก
อ๋อ นี่แหละ
เราแอบพิสูจน์บ้างยัง
ลองคุยดูหัวไหม
เราเห็นตัดต้นพันธุ์ไปแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรท่อนพันธุ์เนี้ย
ก็ปลูกแปลงนี้ครับ
นี่ไงคะ
แปลงไหน
แปลงนี้แหละ
นี่ไงคะ
อ๋อข้างๆเหรอกี่เดือนแล้วแปลงนี้
แปลงนี้ยังไม่ถึงเดือน
เดี๋ยว <laughs> เอาเดี๋ยวค่อยดูแปลงเล็ก
ครับ
เดี๋ยวเราขอพิสูจน์หัวหน่อยเอาคุณนกมาแล้วครับแผนกพิสูจน์หัวเรา
คุณนกหรือจะไปคุณสมชายเป็นคนขุด คุณนกเป็นคนยืนลุ้น ขุด
เดี๋ยวเราไปโยกดูตัวข้างในหน่อยนะครับ ว่าต้นสูงขนาดนี้จะมีหัวไหม
โอ้ ขึ้นไหม
มันจะโยกขึ้นเหรอพี่
เอาลองดู เอา รวม เฮ
ไม่ขึ้นหร้อก
ย
เราต้องหาไม้มาแงะๆหน่อยไหม
เอาต้นที่มันอยู่
นี่อุปกรณ์
เป็นโคนๆหน่อยถ้ามัน
เป็นโคนๆหมายถึงไงพี่
ต้นตรงโคนต้นมันจะอยู่บนดินอันนี้มันจะอยู่แบบ
มันปักลึก
ไม่ลึกหรอกแต่เวลาเรา ใช้รถไถ เบิกกบ
ครับ
มันจะดินมันจะ ทับเยอะ
หัวมาแวว
โอ้ยลืมถือขวดน้ำมาด้วยเนาะ
เอาน้ำมาราดเนอะจะเห็นชัดมาก โอ้แต่ใหญ่ละ โอ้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  เกษตรศาสตร์เท่าไหร่นะ
KU50 ค่ะ
50ไม่ใช่ใหญ่เฉพาะต้นนะครับ FC นี่ต้นแหงนดูต้นเข้าไป ไม่ต่ำกว่า4 เมตร
ใช่หนูถึงว่าไง
หรือทะลุ
เนาะ
ขาดไหม โอ้โห
ต้องมีเทคนิค
โอ้โห เอาครับ พอได้สัก5 โล 7 โลไหม
ขาดหนึ่งหัว
ขาดหนึ่งหัวครับดังกึบ โอ้โหเอาไหนพี่ยกหมุนได้ไหมสองคนหมุนให้หน่อยยกแล้วก็หมุนติ้วๆนะครับให้ FC ดูหน่อย นี่คือหัวเกษตรศาสตร์50ฝั่งนี้หัวสั้นน่าจะเพราะมันเอียงหรือไงพี่
ครับ
ใช่ค่ะมันเอียง
ฝั่งนี้มันดิ่งลงไปกับพื้นเนาะ
มันร่องมันแหลมไงครับ
ใช่
ร่องมันแหลม
โอ้ทำไมร่องมันแหลมล่ะพี่
เพราะว่า จ้างรถเล็กอ่ะ
อืม
เข้ามาเหยียบร่อง
อ๋อมันเลยเป๋เลย
ครับร่องมันเลยพังลง
เหมือนมันทับ
มันก็เหลือแต่สันร่อง
โอ้
ทีเนี้ยมันเหลือสันร่องหัวมันก็ไม่รู้จะไปไหนอ่ะมันก็อยู่แต่สันร่องนั้น
เออผมก็ว่าต้นเอียงๆใช่ไหม
ใช่
โหแต่หมุนอีกข้างหนึ่งมานี่ตรงนี้ก็คือต้นมันแผ่ออกมาไอ้ข้างเนี้ย อีกข้างหนึ่งไหนพี่สมชายหมุนข้างนี้มา โชว์หัวครับโชว์หัวเออข้างโชว์หัว <laughs> โอ้โห อย่างนี้พอได้เงินสิราคากำลังดีด้วย
ก็พอได้อยู่ครับ
จะขุดเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ก็หลังจากลงมันนาเสร็จ
ก็อีกประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณ
2 เดือน
ไม่
ไม่ถึงอ่ะ
หลังวันที่20 ธันวา
ก็เดือนกว่า
ครับ
ก็เตรียมลงแล้ว
ใช่ค่ะ
แสดงว่าจะ
บางที อาจจะไม่ถึงเดือน
<laughs> เดี๋ยวราคามันลงก่อนนะ
เพราะว่าถ้าเราตัดหลังจากเราไปตัดช่วงเดือน
ครับ
มกรา ท่อนพันธุ์มันจะแก่เกิน
อ๋อ มันเกินเท่าไหร่กี่เดือนนะ
ถ้าเป็นเดือน
11
8-9 เดือนเนี่ยกำลังพอดี
เขาบอกให้9 เดือนเนาะ
ครับ
ใช่ถ้ามัน10 เดือน
มันจะแก่แล้ว
10 เดือนขึ้นไปมันจะ
มันจะ แตกตายาก
ตัวนี้มันจะ
อ๋อ เท่าที่เราทำมาเราทดลองมาแล้ว
ใช่ค่ะ
8-9 เดือนกำลังดีแตกเร็ว
แล้วก็ ท่อนมันเนี่ยจะเป็นสีออกกรอบน้ำตาลแล้ว
แดงแดง
มันแดงแล้ว
ครับ
ใช่
แก่ไป
แก่ไป
ใช่ มันจะทำให้เรา แตกยอดยาก นาน
เราเอาแบบอ้อๆดีกว่า
ใช่แต่ถ้าเป็นช่วง
ช่วงนี้กำลังวัยเจริญพันธุ์อ่ะ
กำลังดี
เอาง่ายๆ
ข้อกำลังสวย
ครับ
ใช่
ไม่ถี่ไม่ห่าง เอานะครับผลงานเอาวางได้พี่
โอ้
เหมือนจะหนักแล้ว
หนัก หนูว่ามันหนัก
เป็นไงพี่ประทับใจไหมผลงาน RI9 กับเทอร์โบแพนของเรา
ประทับใจมากค่ะ
มากค่ะนะครับ
ลองมาหลายยี่ห้อมาถูกใจตัวนี้
ถูกใจตัวนี้นะโหเป็นไงคุณนกอย่างนี้ กดไลค์ให้เลย
แล้วมีคนสนใจด้วยนะคะ
เหรอมีคนใจด้วย
ใช่ ใช่
เขาก็อยากขี้เกียจทำหญ้าเหมือนเราหรือเปล่า
ไม่เขาเรียนผลงานแล้ว
เขาเห็นผลงานแล้วว่าเราสูงที่สุดในหมู่บ้าน
ที่ไปดูที่ทุ่งนาน่ะเขาไปเห็น เขาอยากทำด้วย
อ๋อ เหรอ
6 ไร่20 ตัน
เหรอ
ใช่
ของพี่นะ
มันนานะ
ใช่มันนา 5 เดือน
อันนี้มันนา
เฮ้ย มันกี่ตกไร่ละกี่ตันอะ
4 ตัน
6 ไร่20 ตัน
อันนี้ไล่เอาแค่หัวตันนะ
เอาหัวตัน
ไม่ไล่เอาเลยไป3 ตัน 4 3 ตัน 5ไม่ไล่นะเอาแค่ต้นมัน
6 ไร่20 ตันก็ประมาณเท่าไหร่อะ
ไล่ละ4 ตัน
6
3
กว่า
4 24 3 ตันกว่า
ตันกว่า
3 ตัน
แต่กี่เดือน
มัน 5 เดือน
5 เดือน
5 เดือน
ครับ
3 ตันกว่า
ใช่
ครับ
แหมไม่ได้มาถ่ายแปลงนั้นนะคุณนกเรา เอาละครับนี่ FC ดูหัวนะครับ ไม่ได้เอาน้ำมาราดให้เห็นหัวสวยๆเนาะ นะครับ
ลืมถือน้ำมาเนาะบางหัน
แต่ก็ถือว่าโอเคเนาะฉีดแค่3 ครั้ง
ใช่ครับครั้งที่4เข้าไม่ได้
ครั้งที่
ว่าจะฉีดเข้าไม่ได้
4 <laughs> เราต้องหมอบเข้ามาเลยป่ะถ้าฉีดครั้งที่4โอเคนะครับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่นภัสสรพี่สมชายมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไอนายเทอร์โบแพนดีจริง ๆ
เย้
เอ๊
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ